นะครับโดย จุดหลัก
มากนะครับ เหมือนคนปกตินะครับ ก็งด
เรา ไปคุยดูดินก่อนนะครับอย่าเพิ่งรด
ของทุกหน่วยงานในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้มีประเด็นสำคัญที่ถือว่าเป็น นโยบายหลังจากมีการสรุปกันมาในเบื้องต้นจากหน่วยงาน ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับโซนสีพื้นที่ต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทางศูนย์ปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุข